เล่นแอปคอยแฮชแท็ก แพ้ เทรดเหรียญก็แพ้ เรามาทำฟาร์มกันดีกว่าครับ นี่ก็มาเข้าแอป X world นะครับ มันมี อืม การแจ้งเตือนมาว่ามีหีบสมบัตินะครับ แอปนี้ผมก็ เคยเข้าไปทำเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมหัดทำใหม่ๆ ไม่เข้าใจว่า หารายได้ยังไง ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วครับ เพิ่งมาทำได้สองสามวัน ดูกันครับ เรามาเลี้ยงสัตว์ครับผมเลี้ยงทำฟาร์มครับช่วงนี้ทำฟาร์ม หีบสมบัติ ก็กดไปที่หีบสมบัตินะครับ ตรง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ แล้วก็กดเปิดหีบสมบัติ รับเหรียญ ได้มา สี่จุดเจ็ด เหรียญ ได้เหรียญ เขาเรียกว่าอะไร เหรียญบิวหรือเปล่าวะ อ่านไม่ออกหรอก นี่ผมโชคดีนะครับ ได้ดูช่อง Mac Easy นะครับ เขาแนะนำให้สร้างรายได้ ช่องนี้ดีมากเลยครับ ผมต้องให้เครดิตเขา เป็นคนที่อธิบายดีมาก ชัดเจน เข้าใจง่าย ทำให้ผมรู้จักวิธีหาเงินออนไลน์นะครับ เรากดรับเหรียญไปแล้วให้คะแนน เอา ให้คะแนนไปแล้วนี่หว่า เรามาอัปเกรดสัตว์เลี้ยงครับ ผมอัปเกรดสัตว์เลี้ยง เพิ่งทำได้สองสามวันเองนะครับ แอปนี้ดีนะครับ การถอนเงินขั้นต่ำแค่สามบาทเอง ครับ อืม ตอนนี้ เลเวลผมเพิ่งอยู่ที่สิบสามนะครับ สิบสาม สัตว์ควีน ปัจจุบัน แต่ว่า จะซื้อตัวใหม่นี่ก็แพงนะครับ ร้อย ร้อยแปดจุดเก้า เอ็ม นะครับ เท่าไหร่ ร้อยแปดล้าน ร้อยแปดจุดเก้าห้า มิลเลนเนียน ร้อยแปดล้าน ร้อยแปดล้านเก้าแสนห้าหมื่นเหรียญ โอ้โห มาดูนะครับ รายได้ผมมีเท่าไหร่แล้วตัวนี้ นะครับ เพิ่งทำได้สามวันก็ได้ สองบาทแล้วครับ เพิ่ง มันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราสะสมเลเวลสัตว์เลี้ยงของเรา เราก็จะได้มากกว่านี้ เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจ ก็เลย เอาออกไปไม่ได้ทำ แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วครับว่าจะหารายได้มาจากไหน แล้วก็มี ช่อง แม็กซี่ เขาก็บอกว่ามีภารกิจให้ทำมากมาย ผมไม่ทำนะครับ ไม่มีเวลาไปทำของ ของแอป คอยแท็กอย่างเดียวตอนนี้ เพราะว่ามันถูกจริตผมนะครับแอปคอยแท็ก แอปนี้ก็แค่ อัปเดตสัตว์เลี้ยง แล้วก็ออกนะครับ เหมือนเราขุดเหรียญแล้วก็ออกเลย ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดมาดูโฆษณา ไม่มีโฆษณาเลยนะครับ น่าน่าทำมาก ลองลองโหลดเข้าไปทำดูครับ เกมเอ้ยแอป X World นะครับทำผ่าน Telegram ได้นะครับ สะดวกมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบสามเลเวลก็ได้สองบาท มันมันก็ได้เร็วขึ้นเพราะช่วงแรกผมได้ช้ามาก ตอนนี้ก็ได้เร็วขึ้นแล้ว ถ้าเลเวลสัตว์เลี้ยงเรามากขึ้นเราก็ แล้วก็ได้มีรายได้มากขึ้นแล้วครับ มันก็น่าทำไว้ครับ เพราะว่ามันไม่ต้องดูโฆษณาง่ายๆ มันไม่ยุ่งยากกับโฆษณา น่าเบื่อมาก บางแอปโฆษณา โอ้ย เล่นเกมหนึ่งนาทีโฆษณาสิบนาที สุดๆ แต่กว่าจะได้เงินมัน โอ้ยสิบสตังค์ เป็นชั่วโมง เอาละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม <laughs> บาย จุ๊บจุ๊บ